วันนี้คอนคู่จ้าทุกคนเอ็นดูเมื่อน้องเข้ามาถึงเห็นเวที เป็นสนามมวยเฉย น่ารักมากสองแสบน่ารักมากแล้วใดๆพี่เจี๊ยบก็โดนอีกค่ะพี่เจี๊ยบคือแบบว่าต้องเข้าใจ stream live พี่เจี๊ยบก็ชงเข้มมากปายเข้ามาดักคอตลอด แล้วเอ็นดูเล่นกันอยู่บนเวทีทำประดึง เหมือนแบบประหนึ่งเหมือนสนามมวยอะไรอย่างเงี้ยแสบแสบทั้งคู่ เอ็นดูแอสกาล่าจะโดนไหมเนี่ย น่ารักสองแสบน่ารักมากทุกคนวันนี้ คือเขาเล่นกัน สนุกสนานเล่นกันน่ารักอ่ะ มันดูเป็นธรรมชาติอ่ะเขาเล่นกัน เอ็นดู วันนี้เขาน่ารักมากนะทุกคนไปซื้อ stream live ได้นะคะไปซื้อ stream live ได้ยังทัน เพราะว่าแค่ วันนี้จากที่ดูนะดูแล้วน่าจะดีทั้งสองคนแต่คนโก้จะมีอาการหน่อยๆน่าจะแหง <laughs> แหงจากเมื่อคืนนี้หรือเปล่ากับ เจ้าเจิดอีกคนนึงคือน้องเน็กเนาะ ด้วยเมื่อคืนนี้คนโก้ไปก่อน น่ารักทุกคนไปซื้อ stream live ยังทันค่ะยังทัน
เวทีมวยพี่ปาย
เงียบเหงาสักแท้นักดนตรีก็มาอยู่ทั้งเวทีแหม่ คนเราอะ เวทีก็อยู่ตั้งไกล ผมเห็นทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงคนพากย์แล้วด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ยังไม่ได้เข้ากลุ่มครับอีกสักพักจะเข้านะครับผมขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ จัดการเรียบร้อย คืออยู่ห่างไกลกันนี่แท้
ไปครับ
ปล่อยซาวมาให้เรานะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราได้ซาวมาแล้วเราจะปล่อยให้ ทำไมเขาไม่ปล่อย เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่นะครับ ทำไมไม่ยอมปล่อยซาวให้เรา สักครู่สักครู่ฮะเหมือนมวยฮะ อันนี้ตอนนี้ฝ่ายแดงฮะฝ่ายแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดง ฝ่ายแดงกับฝ่ายดำ ฝ่ายแดงตั้งการ์ดฝ่ายแดงตั้งการ์ดฮะ ทำไมเสียง ปล่อยซาว แป๊บหนึ่งฮะผมกำลังไปตามหาเสียงอยู่ฮะ มวยฮะมวยฮะผมรอซาวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวปล่อยซาวให้ทางทีมงานยังไม่ได้ปล่อยซาวให้เรามาฮะ ฝ่ายแดงนำทีมโดยไปโอริโอ รอซาวสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เขาตัดเสียงผม รอสักครู่นะครับ รอซาวสักครู่นะครับ กลัวน้องตกเวที ไม่ตกนะฮะ เรามีนี่เรามีแถบสะท้อนแสงอยู่ด้านบนเวที เดี๋ยวให้ตองจับภาพให้ดู เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอ ตอนแรกมาแล้ว ตอนแรกก็มาแล้ว ตอนนี้ไม่มา ปล่อยซาวให้หน่อย
น้องไม่มีสิทธิ์พูดคำแบบนี้ออกมา
เดี๋ยวรอซาวสักครู่นะครับ